มื้อนี้กับ SawEsanBanthung ค่ะ สิแกงขี้เหล็กใส่หนังวัวสู่กิน แล้วก็ใส่เส้นแก้วพร้อมเนาะค่ะ น้ำใบยะนางต้มใส่กับใบผักขี้เหล็ก แต่ว่าใบผักขี้เหล็กเนี่ยค่ะ เราต้มน้ำจืดธรรมดาก่อน แล้วก็ปั้นจาก สามสี่ น้ำแล้วค่ะ แล้วค่อยเอามาใส่น้ำใบยะนาง หนังวัวจ้ะ อันนี้เพิ่นจี่แล้วเรียบร้อย เราไปซื้อมาจากตลาด จี่แล้วเพิ่นก็เอามาต้ม เราก็สิหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ล้างทำความสะอาดแล้วแล้วก็สิเอาไปใส่แกงขี้เหล็ก เรามีอีกอันหนึ่งเนาะจ้ะที่สิใส่ เราสิใส่เป็นเส้นแก้ว เราบ่ใส่วุ้นเส้นค่ะมื้อนี้ เราใส่เป็นเส้นแก้ว เส้นแก้วนี่เราก็เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ มันสิบ่แม่นกรึบๆเดะจ้ะ แบบเนี้ย มันสิเป็นลักษณะเหมือนวุ้นเส้นเลย แซ่บค่ะ เดี๋ยวมาเฮ็ดสู่กันกินมื้อแลงมื้อนี้แซ่บๆเลยค่ะ ตำพริกกับหัวหอมค่ะ หัวหอมมาตำพอหยาบ นี่ให้มันได้หยาบเล็กน้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย เพราะว่าขี้เหล็กนี่เราก็ต้มจืดแล้วนะคะ ตามด้วยตะไคร้แกงลาวลาวแบบบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ เฮ็ดกินกันง่ายๆ ใส่หนังวัว นี่ หนังวัวหั่นเป็นชิ้นลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้เพิ่นจี่แล้วเด้ค่ะนี่ จี่แล้วก็เอามาต้มเนาะ ทุบอันดำๆมันออกแล้วก็เอามาต้ม นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยได้ที่เลยนะคะ เราก็ตามด้วยเส้นแก้ว นี่ค่ะ เส้นแก้ว มักไผมักมันเนาะค่ะ นี่ ใส่เข้าไปเลย บางบ้านเนี่ยเพิ่นก็สิใส่แค่หนังวัวเนาะค่ะเนาะ ก็จะพอ แต่ว่าอันนี้คือเราอยากกินแบบ คือแต่กี้แม่เคยแกงให้กินแบบใส่วุ้นเส้นน่ะค่ะ แต่ว่าอันนี้เราบ่อยากใส่วุ้นเส้น เราก็เลยมาดัดแปลงใส่เป็นเส้นแก้ว เส้นแก้วค่ะ เมนูอาหารอีสานเราก็สามารถดัดแปลงเพื่อเป็นเมนูอาหารเพื่อสุขภาพได้คือกัน นี่ค่ะ เพราะว่าเส้นแก้วเนี่ยคือมันกินแล้วมันบ่อืดเนาะค่ะเนาะ มันสิบ่คือวุ้นเส้น แล้วไอ้ตัวนี่เส้นแก้วพอเวลาที่เราแกงใส่จั่งซี้มันก็บ่อืดค่ะ พอใส่เส้นแก้วลงไปแล้วเนาะค่ะ ปรุงรส ปรุงรสตามด้วยน้ำปลา เราก็จะใส่เป็นน้ำปลาแท้ ใส่ลงไปค่ะ ตามชอบเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิเหยาะด้วยน้ำปลาร้าจักหน่อย แล้วแต่ผู้มัก รับรองเลยค่ะเมนูเนี่ย แต่ว่าสาวอีสานบ้านทุ่งก็สิมักเฮ็ดกินแบบนี้แล้วก็กินเล่นค่ะ เมนูอาหารอีสานก็สามารถดัดแปลงเป็นอาหารเพื่อสุขภาพได้เช่นเดียวกันเนาะค่ะ นี่ เฮ็ดกินได้ง่ายๆเลยค่ะ เส้นแก้วเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังเนี่ย จะมาบอกวิธีเฮ็ดว่าเฮ็ดจั่งใดเพื่อให้มันเป็นเส้นใสๆแบบนี้ แล้วก็เวลาที่กินน่ะ มันจะเป็นลักษณะเหมือนวุ้นเส้นเลยค่ะ มันจะบ่กรึบๆๆๆมันจะเป็นแบบนุ่มอร่อยเหมือนวุ้นเส้นเลย แค่นี้ค่ะง่ายๆเนาะค่ะ แกงขี้เหล็ก แกงลาวๆแบบบ้านเราใส่หนังวัวแล้วก็เส้นแก้ว ชิมรสชาติเบิ่งค่ะ ค่อยปรุงเพิ่มเนาะ มักชอบตามใจ อืม ขมอำลำ ขมอำลำ จืดแหน่จักหน่อย เดี๋ยวเราเติมน้ำปลาลงไปอีก นี่ค่ะ ส่ำนี้ก็พร้อมเสิร์ฟกันได้เลย สำหรับเมนูมื้อนี้แซ่บๆง่ายๆกับสาวอีสานบ้านทุ่งค่ะ แกงขี้เหล็กแบบลาวๆบ้านเฮา มาแซ่บนำกันจ้า